วันนี้ดิฉันจะทำดอกโฮลุนแดร์ไข่ รับทานกับน้ำพริกกะปิค่ะ Today I will make deep fried eggs with Holunder to eat with shrimp paste dip. ก่อนอื่นเลาะเอาแต่ดอกโฮลุนแดร์ค่ะ First of all, I take only flowers. ดิฉันใช้ไข่ 6 ฟองสำหรับดอกโฮลุนแดร์ 4 หยุมมือใหญ่ๆ I use 6 eggs for big 4 handfuls of Holunder. ขยำเพื่อให้ไข่กับดอกโฮลุนแดร์เข้ากันดีนะคะ ใช้มือเบาๆ แล้วพักไว้ Gently mix the eggs and Holunder until mixed well, then set aside. ในกระทะดิฉันใส่กะปิประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เอาไปเผาให้หอม I put a lump of shrimp paste about 2 tablespoons. Grill it in the pan. จากนั้นปิดฝาเพื่อให้ความร้อนระอุอยู่ในกระทะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาที Cover with a lid to keep the heat. Leave it about 2 minutes. แล้วกลับด้านค่ะ เมื่อสุกทั่วกันแล้วปิดฝาปล่อยให้เย็น Turn it over. When all cooked, then shut off the cooker. Let it cool down. ปอกกระเทียม 4 กลีบใหญ่ ใส่พริกขี้หนูแห้ง 9 เม็ด ถ้ามีพริกสดจะดีค่ะ I peel 4 cloves of garlic and 9 chilies. Fresh chili will be the best. ต่อไปเอาพริกกับกระเทียมใส่ครกตำให้ละเอียด I put garlic and chili in mortar and pound them roughly. จากนั้นใส่กะปิเผา After that, I add grilled shrimp paste. ตำพอให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ I pound a little bit. ฝานมะนาวและบีบใส่ 1 ลูกค่ะ I cut one lime and squeeze the juice in the mortar.
ดิฉันใส่มะเขือพวงไป 7 ลูกค่ะ I add fresh turkey berries. หลังจากนั้นเติมน้ำต้มสุกอุณหภูมิห้องประมาณ 7 ช้อนโต๊ะ After that, I add 7 tablespoons of boiled water. คนให้เข้ากันดีนะคะ Mix them well. ดิฉันเติมน้ำตาลทรายแดงไป 2 ช้อนชา I add 2 teaspoons of brown sugar. คนให้เข้ากันดีแล้วเทใส่ถ้วยพักไว้ Mix them well, then pour in a cup, set aside. ดิฉันเทน้ำมันพืชลงในกระทะประมาณ 2 ถ้วยตวง In the pan, I pour cooking oil about 2 cups. ต่อไปดิฉันจะทอดดอกโฮลุนแดร์ทอดจนเหลืองได้ที่ตักออกไปวางให้สะเด็ดน้ำมันจากนั้นทำต่อไปจนหมด Deep fry Holunder. When it turns golden brown, take it out and continue until finish it. And also I make แกงส้ม
From
Holunder.
Bologna.
ต่อไปดิฉันจะหั่นพอคำและจัดใส่จาน เสิร์ฟร่วมกับผักกาดขาว แครอท แล้วก็ซูกินี่ต้ม I cut deep fried Holunder into small pieces, then put on a plate. Serve with Chinese cabbage, carrot, and boiled zucchini. ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for your kind support.